เอ่อในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างที่เราเกริ่นมาช่วงต้นรายการเลยนะคะเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ฟัง
ค่ะ อืม
เอ่อนายบันดาล สถิรชวาลค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะได้ประชุมรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทางภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวแล้วก็การบริการด้วยค่ะเพื่อแก้ปัญหาด้านแรงงานภาคธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ฟังว่าแต่ว่าเขาเขาก็ประชุมที่ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งนายบันดาล
อืม ค่ะ
สถิรชวาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านก็บอกว่าตามที่ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวและบริการได้ฟื้นตัวรวดเร็วนะคะหลังจากมีการระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า ทำให้ภาคธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็บริการเนี่ยประสบปัญหาด้านต่างๆแล้วโดยเฉพาะเรื่องของแรงงานค่ะพิซซ่าภัยทางนี้นะคะเป็นการคาดกันคาดแคลนแรงงานบางตำแหน่งแล้วก็ปัญหาความต้องการแรงงานทักษะฝีมือนะคะซึ่งภาคเอกชนก็ได้สะท้อนถึงปัญหานี้ค่ะผ่านเวทีต่างๆมาอย่างต่อเนื่องนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เลยเล็งเห็นความสำคัญของปัญหานี้นะคะเพื่อให้มีการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะภาครัฐและก็หน่วยงานใน ที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหานะคะจำเป็นต้องทราบรายละเอียดข้อมูลที่เท็จจริงนะคะในเรื่องของปัญหาธุรกิจการท่องเที่ยวและบริการที่ได้รับอยู่ในขณะนี้นะคะก็เลยได้มีการประชุมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะรวมถึงข้อเสนอข้อคิดเห็นนะคะในแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านแรงงานค่ะคุณผู้ฟังโดยในที่ประชุมนะคะพบว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในตั้งแต่ไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะทำให้ภาคการท่องเที่ยวค่ะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเลย นักท่องเที่ยวเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะในช่วงล็อกดาวน์นะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ส่งผลให้โรงแรมที่พักแล้วก็ที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องหยุดกิจการลงค่ะคุณผู้ฟังภาคแรงงานก็ได้รับผลกระทบนะคะตอนนั้นนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเอ่อ การท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาแล้วกระทรวงแรงงานก็ได้กำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาทางในระยะเร่งด่วนแล้วก็ระยะยาวนะคะก็คือ ระยะเร่งด่วนเนี่ยก็ให้กรมการจัดหางานเนี่ยสนับสนุนนักเรียนนักศึกษาได้ทำงานแบบพาร์ทไทม์ค่ะเพื่อให้มีทักษะมีรายได้ระหว่างเรียนนะคะเพราะว่าในช่วงปิดเทอมเนี่ยจะได้ฝึกงานด้วยแล้วก็จะได้รับเงินด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ
ผู้ประกอบการก็ได้มีแรงงานเพียงพอค่ะสามารถขับเคลื่อนกิจการต่อไปได้เมื่อได้ข้อมูลความต้องการที่แท้จริงจากผู้ประกอบการแล้วนะคะก็จะจัดเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเป็นระบบค่ะจากจังหวัดที่มีกำลังแรงงานไปสู่จังหวัดที่ขาดแคลนนะคะพร้อมกับเร่งประสานสถานศึกษาเอกชนปรับเวลาเรียนของนักเรียนนักศึกษานะคะสาขาการท่องเที่ยวและโรงแรมเนี่ยให้เข้าฝึกอบรมในระบบทวิภาคีโรงแรมที่มีความต้องการแรงงานในช่วงไฮซีซั่นค่ะแล้วก็เจรจาเรื่องของการค่าตอบแทนสวัสดิการแก่นักเรียนนักศึกษาด้วยเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกงานในสถานที่แบบจริงนะคะแบบ
อืม
on on the job training นะคะ
อืม
ส่วนระยะยาวค่ะคุณผู้ฟังจะมีการจัดหางานในทุกจังหวัดนะคะ นำโครงการสามมค่ะก็คือมีงานมีเงินมีวุฒิประชาสัมพันธ์นักเรียนที่จบม หก ปวช ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะให้รับทราบถึงโครงการโดยโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่บูรณาการรวมกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและก็สถานศึกษาค่ะส่งเสริมให้นักเรียนแล้วก็ผู้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะที่มีความต้องการก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความมั่นคงในชีวิตเนี่ยได้ศึกษาในสาขาที่ต้องการสาขาที่ตัวเองต้องการนะคะแล้วก็ได้วุฒิการศึกษาที่สูงขึ้นโดยได้รับบริการส่งเสริมสนับสนุนสนับสนุนให้ทำงานในสถานประกอบการค่ะได้รับค่าจ้างแล้วก็สวัสดิการตามกฎหมายค่ะ
อืม